ไปลิเวอร์พูลดีกว่า
ครับ
เออนะคะ
ยังหนาวต่อไปนะครับดู
ค่ะ
อืม
หัวข้อเราเห็นไหมหนาวต่อไปเมื่อหงส์ไล่ยำสิงห์จริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยก่อนเตะนะ โอ้โห นี่ไง
อันนี้คือเป็นมีม
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
นะ
ตลอดไป
เป็นมีมนะฮะคือเมื่อคืนเนี่ยน่าเห็นใจของดาร์วินนูนเยสถามว่าเขาเล่นดีไหมเขาเล่นดีเพียง
โอ้โห
เฮ้ย
แต่ว่าขาดแค่สกอร์
พี่
พี่
หนูว่า
ยังไม่เห็นอันนี้
เออ หนูก็ยังไม่เห็น
พี่ยังไม่เห็นอันนี้แต่พี่เข้าใจมีมนี้
เออ
เออ
แล้วมีมนี้เขาใช้กันเยอะใช่ไหมตลอดไปคือศาสตราจารย์สเนปพูดใช่ไหมเออ
อืม ตลอดไป ใช่
จะ
เออ
<laughs> เฮ้ยอัน
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
นี้ฮาว่ะต่อ
เออนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็คือโดนแกงเลยอ่ะ
จริง ๆ แล้วศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เขาพูดตกไปนะเขาต้องใส่คานด้วยนะ
เออ
เพราะว่านูนเยสเขาเอาทั้งเสาทั้งคานเลยจะยิงชนเสาชนคานอย่างเดียวเลยเหรอ
เอาทั้งเสาทั้งคาน
โอ้โหคือ
มันยาวไปใช่ไหม
ใช่น่าจะยาวไป
เดี๋ยว letter ตัวหนังสือมันจะตก
เออ
ก็เลยเอาแค่นี้พอเป็นที่รู้กัน
นะ ก็เมื่อวานเฉพาะเกมเมื่อคืนเกมเดียวอ่ะ4 ครั้งใช่ไหม
ถูกต้อง
อันนี้ยังดีที่ทีมชนะนะพี่
อืม
ใช่
ถ้าทีมแพ้เนี่ยผมก็ไม่โอ้โหเดาไม่ออกเหมือนกันนะนูนเยสจะอะไรยังไงเนี่ย
เออ เออ
เอ้ย แต่หนูชอบอันนี้
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่ สวัสดีวันพฤหัส กล้องไม่โฟกัส
เออ
เพราะว่าความชัดมันอยู่ที่เธอ ก็ชัดเลยว่าแบรดลีย์เขาแบบ
เออ
เมื่อวานนี้นะตอนดูลิเวอร์พูลเตะเนี่ยผมสไลด์มือถือไปโอ้โหเห็นสาวกหงแดงที่เป็นสาวๆเนี่ย
เออ
เริ่มจะมีแฟนคนใหม่กันละ
เออมีคนใหม่ละใช่ใช่
นะเนี่ยแฟนคนใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแหละเนี่ยแหละก็เป็นเจ้าหนูคนนี้แหละ
เบอร์84
ก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่คือเพิ่งขึ้นมาเล่นได้ไม่นานขึ้นมาเล่น
ใช่
อืม
เพราะว่ารุ่นพี่อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ็บ
อืม
นะครับแต่ไปมาผลงานดีนะครับแล้วก็เมื่อคืนมีส่วนถึง3 ลูกอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
อ่า มีส่วน 3ลูก
มีส่วน3
โอ้โห
ยิง1 จ่าย2
ลูก
ใช่
เยอะมาก แล้วก็ตลอดทั้งเกมวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมรุกเกมรับคือดี
เออ แล้วก็มีเพลงของตัวเองละคือจริงๆคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี
ใช่
2019 นะคือตอนนี้เขาอายุ10เขาอายุ
ครับ
20
10 19 20 ประมาณนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็เขามาอยู่ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เล่นเล่นยังไม่เยอะเล่นแค่ฟุตบอลถ้วย
ครับ
แล้วก็ย้ายไปโบตันด้วยสัญญายืมตัว แบบว่าไปเสริมกระดูก
ค่ะ
อืม
นะแล้วกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้เล่นแบบในแบบ พรีเมียร์ลีกนะก็คือเล่นในบอลถ้วยบอลลีกครับอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็เขาเพิ่งจะประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกจริงๆ เมื่อ 11 วันที่แล้วเอง คือก่อนหน้านี้โอเคก็รู้ว่าเป็นดาวรุ่งนะแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่เห็นเพราะว่าเขาก็เล่นในบอลถ้วย
บอลถ้วย
ทีเนี้ย 11 วันที่แล้วในเกมเจอบอร์นมัธเนี่ยเขาลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าเทนเจ็บใช่ไหมแล้วก็โอเคก็
ลองดูสิ
คล็อปใช้คนนี้ก็แปลว่าเด็กมันอาจจะมีของอะไรก็ลองดูหน่อยว่าเป็นยังไงโอ้เกมนั้น assist ไปครั้งหนึ่งส่งให้โชต้ายิงถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
แล้วก็มาเล่นเกม FA Cup กับนอริช
อืม
นะครับ ก็ 2 แอสซิสต์
ครับ
นะอีก 2 แอสซิสต์แล้วก็เนี่ยเกมเจอเชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมา
อืม
1 ประตู 1 แอสซิสต์
อืม
สถิติดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม
ระหว่างนั้นยังมีเกมกับฟูแล่มลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดที่
ใช่ อืม
ครับ
ค่ะ
2ซึ่งเขาก็เล่นแต่ว่าไม่ได้ยิงไม่ได้แอสซิสต์อะไรเพราะนั้นเขาเล่นไป4เกมเนี่ยมีเพลงของตัวเองแล้ว
อืม
อืม
เมื่อคือปกติแล้วนักฟุตบอลเนี่ยกว่าจะมีเพลงของตัวเองเพลงของตัวเองหมายถึงว่าแฟนบอล
ตั้งให้อ่ะ
ที่ร้องเพลงให้เลย
ร้องให้
อืม
ใช่
แต่งให้เลยอืม
มันต้องใช้เวลาพอสมควรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาอาจจะอยู่กับทีมมาตั้งแต่ 2019 ก็จริงแต่ว่าเรายังไม่รู้จักเขาถูกไหมเพิ่งมารู้จัก
ใช่
อืม
จริงๆจังๆเนี่ยเดอะค็อปทั่วโลกได้เห็นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกที่ถ่ายทอดสดที่เจอบอร์นมัธ
10กว่าวันนี้เองอืม
11 วัน
อืม
มีเพลงของตัวเองแล้วเล่นพรีเมียร์ลีกแค่นัดที่2เนี่ยมีเพลงของตัวเองแล้วนะครับเขาก็จะเพลงเนี่ยจะเอาแบบง่ายๆก่อนก็คือมันทำนองเนี่ยมันจะหาทำนองง่ายๆแล้วก็เอาชื่อไปใส่
ค่ะ ใช่
ครับ
อืม
ที่จะได้ยินบ่อยที่สุดก็แบบThere's only one
อืม
จุดๆๆคนนี้เพราะนั้นเมื่อวานเนี้ยถ้าลองฟังพี่ก็นั่งดูอยู่แล้วพี่ก็
ค่ะ
นั่งดูเอ๊ะ มันเพลงแฟนบอลร้องเพลงให้แบดลี่แล้วนี่หว่า
อื
อืม
One Conor Bradley There's only one Conor Bradley
ม ใช
อืม
อันเนี้ยเราจะได้ยินบ่อย
่ว่าจะทำนองนี้อืม
มีเพลงของตัวเองแล้วคล็อปก็บอกหลังจบเกมคล็อปบอก ผมไม่ทันได้ฟังนะแต่ว่าคุ้นๆว่าเหมือนจะมีเพลงของตัวเองแล้วใช่ไหม ซึ่ง
อืม
เขาก็ชมว่าทำผลงานได้เยี่ยมเลย
เยี่ยมจริงๆ แล้วก็เรื่องของการมีเพลงของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สะท้อนออกมาว่าเขาก็ได้รับความไว้วางใจแล้วก็ความชื่นชม
โอ้โห
จากแฟนบอลที่เห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของเขาไง
ครับ
อืม
Man of the Match 2 เกมติดแล้ว
อืม
โอ้โห
ก็ยังต้องเป็นเขาอืม
ก็เป็นโอ้เรียกว่าอนาคตที่สดใสมากนะ
ใช่
เพราะนั้นถ้าเรามองไปถึงเทรนด์วิเคราะห์เล็กๆสั้นๆเนี่ย
อืม
แบ็คขวาตอนนี้สมมุติว่า ต้องเป็นแบล็ลี่เนี่ยเทรนต์มันจะไปยืนตรงไหน จะไปยืนแบ็คขวาทับมันไม่หมดสิทธิ์อยู่แล้ว
มันไม่ได้อยู่แล้ว
กองกลางเทรนต์ไปเล่นกองกลางไหมทีมชาติอังกฤษเขาเล่นกองกลาง
กลางไหม แต่กลางก็แน่นอยู่นะ
กลางตอนนี้แน่น
แน่นสุด
โซบอสไลเมื่อวานกลับมาเล่นในฟอร์มที่ดีอีก
ๆใช
ใช่คือต่อนเนี้ยกองกลางลิเวอร์พูลคือเล่นดีทั้ง3คนเลย
ดีหมดเลย
นะฮะทั้งแม็กอลิสเตอร์ทั้งโซบอสไลแล้วก็เคอร์ติสโจนส์ไม่รู้ไปทานอะไรมานะ
ใช่
อืม
ฮะอยู่ๆก็เล่นดีขึ้นซะอย่างนั้นอันนี้ขนาดเอนโดคือยังไม่ได้อยู่ในทีมในตอนนี้นะไปเล่นเอเชียนคัพให้กับทีม
น่าจะไปเจอ ใช่
คือเมื่อวานทั้งโมซาลาห์ทั้งเอนโดก็ไม่อยู่
ชาติญี่ปุ่น
ไม่อยู่
เลยแต่
ใช่
ใช่
ว่าคือเรียงหน้ากันยิงแล้วก็เล่นช่วยเหลือกันดีมากอืม
นั่นสิเอเลียสก็ยังได้สามารถเล่นได้อะ
เออ
หรือจะเป็นข้างหน้าให้เอาเทนไปเล่น บนขวาเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งของเขาหรอกแต่ว่าสมมุติจะไปเล่นตรงนั้นมันก็มีคนเล่นอีก
ลุกเลยอ่ะ
คือมีซาร่าเล่นไง
ซาร่าเนี่ยคือตอนนี้อาจจะเจ็บซาร่าเขายืนพื้นอยู่แล้ว สมมติว่าไปตรงนั้นเอ้ยมันอาจจะเล่นได้เพราะตำแหน่งของซาร่าว่างอยู่เมื่อวานเฉพาะเมื่อวานเนี่ยคนไปเล่นตำแหน่งตรงนั้นน่ะ2คนแล้วโชต้า
ครับ
อืม
ครึ่งแรก
ค่ะ
ครึ่งหลังย้ายดีอาร์สมาเล่น
อืม
คักโปก็เล่นได้เพราะนั้นแล้วเทนไปอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อืม โห
ยุ่งแล้วบอกเลย
อืม
จัดตัวยากอยู่นะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเวลาจะให้เทรนต์ไปเล่นกองกลางเนี่ยมักจะเป็นแผน2ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะพี่กุยนะ
อืมอืม
น้องกุ๊กกิ๊กนะไม่ค่อยเห็นเทรนต์ออกสตาร์ท
ใช่ใช่ กองกลางไม่
กองกลางตั้งแต่แรกนะฮะไม่
ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่อยเท่าไหร่
ใช่
อืม
แล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่เทน
ค่ะ
เพราะว่าโรเบิร์ตสันก็ไลน์หาเทนเหมือนกัน บอก อัวด้วยตอนเนี้ย
เออ
อัวด้วย
คือ
เพราะโ
โอ้ยไม่น่าเจ็บเลย
โจโกเมสเล่นดี
จโกเมสก็
เก่ง
ดีเหลือเกินตอนนี้
อืม
อืม
ดีแบบแล้วดีดีดีมากตรงที่ว่าโจเนี่ยเขาเกมรับเขาดีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาสามารถเล่น invert fullback ได้เนียบด้วยคือไม่ใช่มีแค่เทนเล่นคนเดียวนะ
อืม
อืม
ตอนนี้โจโกเมสเนี่ยเล่น
เขาก็ invert ได้
invert fullback ก็คือในช่วงที่เซตบอลลิเวอร์พูลได้บอลเนี่ยโจโกเมสจะไปยืนตรงกลาง
อืม
จะเป็นตัวพิเศษเพิ่มเข้ามาโอ้โหแล้ว
ทำได้เนียน
จังหวะถูกหมดเลยนะครับแล้ว
อืม
อืม
โยนบอลอะไรดีด้วยคือเป็นคนที่ให้บอลดีด้วย
อืม
โอ้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปทีมของเขาเนี่ยแหมแฟนบอลก็รู้สึกว่าโอ้โหคล็อปนี่คือทีมของคุณเลยนะ
ใช
ใช่นะครั่บ
คุณสร้างมาเลยนะแหมคุณจะไปจริงๆเหรออะไรเงี้ย
อืม ใช่ก็เขาบอกว่าเนี่ยรอลุ้นสี่แชมป์อยู่นี่ไงอืมทิ้งท้ายซะหน่อยให้สวยๆ
อืม โอ้โห
กลายเป็นว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลคือปึกทั้งขุมกำลังตัวหลักแล้วก็ตัวสำรองด้วย
อืม หุยเป็น
อืม
นะครับ
ตัวตึงอะค่ะตอนเนี้ยคือแบบว่ายืดอกได้เลยอะตอนเนี้ย
คือที่ผ่านมาเนี่ยที่
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลเป็นรองแมนซิตี้ก็คือในเรื่องของขนาดทีมเนี่ยแหละแต่ผมมองว่าฤดูกาลนี้ถ้าดาวรุ่งยังเล่นได้แบบนี้นะฮะขนาดทีมไม่ได้เป็นรอง
อืม อืม ใช่
มากน้อย
ใช่
มากแต่อย่างใดนะฮะก็
ใช่ใช่
มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์กันแบบโอ้โหนู่นเลยเผลอๆนัดสุดท้ายของฤดูกาลอ่ะ
โอ้ ยาวๆได้เลยนะ
เนาะ
ใช่
อืม
ใครอย่าหลุดก่อนแล้วกันแต่แมนซิตี้ก็เขาก็มาแล้วนะเขาก็ชนะเรื่อยๆตอนนี้ก็กระแสพูดถึงลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแต่เขาก็มาเรื่อยๆนะ
ใช่ คือตอนเนี้ย เขาก็มาเรื่อยๆแล้วเขาก็ชนะมาอย่างล่าสุดเนี้ยคือแต้มมันเบียดกันนะเออนะ
เออ ใช่ ใช่ใช่ แล้วล่าสุดก็ตอนนี้เขาก็ได้ทั้งเดอบรอยน์ทั้งนี่กลับมาแล้วฮาลันใช่ไหม
ห่างกันแค่หกแต้ม
ฮาลันก็ลงในครึ่งหลังเมื่อวาน
อืม
เมื่อคืนในเจ้าฮูเลียนอัลวาเรสก็ยิง2ลูกอีก
ใช่
อืม
พี่อย่าลุ้นอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
ลุ้นอะไรคะ
พี่ลุ้นว่าฮาลันอย่าเพิ่งลง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะในทีมแฟนตาซีพี่เนี่ยนะ
อืม อืม
พี่มีฮาลันเป็นตัวจริงใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่มีคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเป็นตัวสำรอง
อืม อ
อืม
คือถ้าฮาลันมันไม่ได้ลงเนี่ย
ืม
เกมเขาจะสวิชให้อัตโนมัติ
อืม
อื
แล้วแบรดลีย์นี่คะแนนกระจุยเลย
ม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก อันนี้เอ็นคูก็หายเจ็บกลับมาแล้วก็ยิงตีไข่แตกเป็น 3-1
เออ
นะครับให้
ค่ะ
จริงๆอ่ะ
เชลซี
จริงๆช่วงที่ยิงอะลิเวอร์พูลผ่อนแล้ว นะฮะแต่พอยิงไอ้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกระตุกให้ลิเวอร์พูลกลับมากระเตื้องอีกครั้งหนึ่ง
ก็เอาไปสัก
ใช่
เอาไปตะปูตอกฝาโลงไปอีกลูกหนึ่ง
อีกสักลูกหนึ่ง
ใช่นะครับคือเมื่อวานเนี้ยมันก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างก่อนที่คู่นี้จะเจอกันในรอบชิงคาราบาวครับนะฮะคือ
อืม อืม
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าไปเจอกันใน ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยคือเสร็จแน่เชลซีนะครับแต่ว่ายังดีที่โปเชติโน่ยังเขาเรียกว่ายังมีเวลามากพอ
อืม
อืม
ในการที่จะแก้ลำลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะครับก่อนที่จะเจอกันในครั้งที่3นะฮะของฤดูกาลนี้
25 กุมภาใช่ไหม
ใช
ใน่เกมคาราบาวครับ
ใช่
แต่เกมเมื่อคืนสู้ไม่ได้เลยสู้กันไม่ได้เลย
รอบชิง ใช่จริงๆอ่ะถ้าดูตำแหน่งต่อตำแหน่งกองกลางเชลซีก็ไม่ได้เป็นรองนะฮะ
เอนโซ
มีทั้งเอนโซไกเซโด
อืม
ไกเซโด
แล้วก็ มีกาลาเกอร์อีกคนนึง
ใช่ใช่คอนเนอร์กาลาเกอร์
นะครับแต่พอโดนลิเวอร์พูลบี้หนักๆเนี่ยกลายเป็นว่าผู้เล่นเชลซีแก้ press ไม่ได้เมื่อวาน
ไม่ได้เมื่อวานเชลซีโดนแบบนี้ทั้งเกมเลยโดนแบบโดนรุมแย่งลิเวอร์พูลเข้มข้นมากเกมมันดุ
เออ ค่ะ อืม
มันดุจริงดูแล้ว
อุ้ยไม่ผ่อนเลยอ่ะไม่พักเลยอ่ะอืม
เห็นใจนักเตะเชลซีเลยใช่ไม่มีพักเลย
โคพาเมอร์ที่ทักษะดีเนี่ยก็ไปไม่ได้
ไม่ได้เลย
อืมนะอย่างลูกโชต้าอย่างเงี้ยก็แหวกไปเลยอะเซนเตอร์เข้าไปเลย
นะก็ ใช่ ลิเวอร์พูลหลากหลายเพราะว่ามันก็มีลูกคือเซตระวังลิเวอร์พูลอยู่ดีๆเนี่ยคู่หลังอ่ะฟานไดโคนาเต้มันก็วางยาว
อืม อืม
วางยาวสวิตช์
ระวังแม่น
เออ
ข้ามแม่น
ด้วยนะ
กลับมาไม่ทันกะจะเล่นบอลสั้นไงอืม
ด้วยใช่ ใช่หรือว่าแบบระวังโซนอยู่ดีๆไออย่างโชต้าหรือว่าอย่าง แบบมันก็มีนักเตะอย่างโซโบสไลพวกเนี้ยมันก็จังหวะดีบางทีเลี้ยงแหวกเข้าไปดื้อๆอย่างเงี้ยมันก็
อืม
หลายอย่างเมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมที่เหนือกว่าทุกรูปแบบนะแล้วก็
ป้องกันยาก
ครับ
ค่ะ
ชนะไปนะครับแล้วก็วันนี้หวยออกด้วยเนี่ยเบอร์84เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยคุณโจโจ้เนี่ย
ฮะ
ชอบ84ทั้งคนแล้วหวยนะครับ
อืม
อ่ะ
ถูกใจเลย
ก็ดาวรุ่งนะเป็นคนที่เด่นสุดคอนเนอร์แบลลี่เขาพูดหลังจบเกมเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมฝันมานานแล้วนะครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่ในความฝันเลยนะมันน่าเหลือเชื่อมากๆแทบไม่อยากเชื่อว่าผมยิงประตูได้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรก็เลยวิ่งไปที่มุมธงแล้วก็สไลด์เข่าก็จริงนะเขาคงไม่คิดว่าเขาจะต้องทำท่าดีใจอะไรอ่ะ
ค่ะ
โอ้ดีใจสุดชีวิตนะฮะประตูแรกในพรีเมียร์ลีก
อืม
เนี่ยเขาก็ดีใจสไลด์เข่าใช่
และในแอนฟิลด์ด้วย
คืออาจจะไม่ได้เตรียมมาว่าจะต้องดีใจท่าอะไรไงอืม
คือถ้าเป็นโรนัลโดเป็นเมสซี่แล้วเขาคงแบบมีเวลาคิดค่าดีใจไงเพราะยังไงก็ยิง
อันนั้น เขายิงเป็นยิงจะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เป็นปกติ
เดิมอยู่แล้ว
นะฮะเขาจึงคิดออกมาว่าจะใช้ท่าไหนดีแต่ว่าเขาเนี่ยเขาไม่คิด
อืม
แบลลี่ไม่
ไม่น่าจะคิดนะว่าจะยิงได้เนี่ย
อืม
ใช่นะ
อืม
ก็ แบลลี่ก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนความฝันเลยนะแล้วก็ เขาบอกว่าก็เป็นจริงๆแล้วมันก็โอกาสของเขาก็มาจากการบาดเจ็บของเทรนต์แล้วถือว่าเทรนต์เนี่ยก็โชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บส่วนผมเนี่ยก็คือก็ต้องทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับโอกาสมาแล้วผมก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับส่วนการอำลาทีมของคล็อปเป็นเรื่องช็อกสำหรับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นนักข่าวถามนะ
อืม
ครับ
แต่ว่ามันก็ในอีกมุมนึงคือมันทำให้เรามีแรงกระตุ้นมากขึ้นนะครับส่วนเจนคล็อปเนี่ยก็ชมลูกทีม
อืม
เขาบอกว่า <coughs> คือ ผมคิดว่าคุณไม่สามารถทำให้ทีมมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นได้ขนาดนี้ถ้านักเตะแต่ละคนไม่ประสานงานกัน
อืม
มันเป็นความมีความเป็นทีมเวิร์กด้วย
ก็เรื่องจริง อืม
เราเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็พวกเขาเหมือนเชลซีก็พยายามมองหาโคพาเมอร์นะเพื่อแบบเป็นตัวที่แบบเป็น ความหวังของเขาอ่ะของเชลซีอ่ะ
ครับ
อืม
นะเราอาจจะกระเสือกกระสนนิดหน่อยตอน press ไม่ดีนะคือถ้าเกิดว่า press แล้วเชลซีปลดมาได้ก็อาจจะ ลำบากนิดนึงแต่จริงๆผมพูดจริงๆก็ไม่เห็นความลำบากนะ
อืม
เกมลิเวอร์พูลเอาอยู่หมดนะ เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้นะ ซึ่งกับทีมอย่างเชลซีเนี่ยคุณจะยิงเขาเยอะๆไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ดีพอ
เขาก็ยังมีความแบบให้เกียรตินิดนึงอะเนาะ
นะ ใช่ใช่ส่วนแบดลี่อันนี้นักข่าวไม่ถามไม่ได้เพราะว่าฟอร์มย่อจริงๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปนะเขาบอกว่า คอนเนอร์เนี่ยเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากแล้วจบสกอร์เฉียบขาดจริงโอ้ยิงลูกนั้นยิงดีมากนะ
ครับใช่ยิงดี
ยิงเรียดเข้าเสาไกลใช่เขามีส่วนร่วมทั้งเกมนะแล้วก็ตามคุมสเตอร์ลิงซึ่งไม่ใช่งานง่ายนะไปตามคุมราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยผมดีใจกับเขาด้วยมากนะแล้วก็เขาเป็นเด็กหนุ่มที่จริงจังแล้วก็มีความพิเศษอยู่ในตัวเราเห็นฟอร์มของเขาตั้งแต่ช่วง
แล้วมุมยากด้วยนะ ค่ะ
pre-season แล้ว
อืม
นะครับ 2-3 สัปดาห์ตอนก่อนที่ผมจะพักผ่อนเนี่ยแฟนโบตันเข้ามาถาม ว่า เจอเก้นขอเราใช้แบรดลีย์อีกสักปีไม่ได้เหรอ
เราขอกลับมาหน่อยได้ไหมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไปอยู่โบตันฤดูกาลที่แล้วอ่ะ
ลงเล่นเยอะมาก
เขาได้ทุกรางวัลเลย
อืม
เขาได้ทุกรางวัลเลยเขายิง7จ่าย6ประมาณนี้นะแล้วเขาได้นักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสร แฟนบอลโหวตเพื่อนร่วมทีมโหวตคือได้หมดนะครับขอได้ไหมแฟนบอลเข้ามาถามซึ่งคล็อปก็บอกว่า
อืม
ไม่ได้หรอกมันสายไปแล้วนะครับเราเอาเขากลับมาแล้วสำคัญสำหรับทีมเช่นเดียวกับจาเรลคอนซ่าแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กนะ พวกเขาเหล่านี้ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาได้โจโกเมสเองก็เช่นเดียวกัน
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา